ดิ้นกันพล่านเหล่าบรรดาบอสต่างออกมาตีหน้าเศร้า เคล้าน้ำตาเล่นบทผู้เห็นใจพร้อมยืนเคียงข้างผู้เสียหาย เริ่มจากบอยปกรณ์แมนสุดพกใจสิงออกรายการโหนกระแสยอมรับความผิดพลาดหักละเอียดบอสพอลยกเลิกสัญญาคืนเงินค่าจ้าง ส่วนบอสมินสวมบทนางเอกเจ้าน้ำตาสงสารผู้เสียหาย โทษตัวเองตรวจสอบไม่ดีพอ ย้ำเป็นแค่ พี อาร์ ถ้ารู้ข่าวเสียๆมาก่อน จะไม่มีวันรับงานอย่างเด็ดขาด จะไม่ยอมเอาชื่อเสียงมาแลก ประกาศยุติสัญญากับ ดิไอคอนกรุ๊ป ส่วนกันกันตถาวรมาทีหลังแต่แนวเดียวกันตั้งโต๊ะแถลงยกเลิกสัญญาดิไอคอนกรุ๊ปเผยเหตุเรียกบอสยันไม่ได้ถือหุ้น ไม่ได้มีอำนาจกับบริษัทเป็นเพียงผู้รับจ้าง ตัวเองไม่ได้มีส่วนร่วมในการบริหาร ตัวเองแค่โดนจ้างมาเป็นพิธีกรและโปรโมทสินค้าเท่านั้น และทำการเช็คแล้วว่าบริษัทจดทะเบียนยังถูกต้อง แต่ไม่วายก็มีดราม่าเรื่องรายได้ของกันที่ถูกนักข่าวถาม แต่ทนายแย่งไปตอบจนหนุ่มกรรชัยต้องออกมาเม้นบอกทนายต้องหยุดพูดครับ ให้น้องมันชี้แจงเอง ขณะ The Last Boss อย่างบอสพอล วรัตพล วรัตวรกุล ผู้ก่อตั้ง ดิไอคอนกรุ๊ป ชิงความได้เปรียบเข้าพบตำรวจปคบแสดงความบริสุทธิ์ใจพร้อมระบุ ตนมีความตั้งใจที่จะให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายที่ประสบปัญหาต่างๆ โดยจะหาคนกลางที่สังคมเชื่อถือเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขครั้งนี้ ยืนยันตั้งบริษัทมาจนถึงวันนี้ประมาณ หก ปี ไม่เคยคิดว่าการขายออนไลน์ในลักษณะนี้จะเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เชื่อมาตั้งแต่วันแรกว่าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย และก่อนหน้านี้ก็มีเหล่าคนดังที่ปรากฏภาพร่วมเฟรมกับบอสพอต่างออกมาเท รวมได้แล้วเจ็ดราย คนแรกววชิระเมธีพระนักเทศน์ชื่อดังที่ปรากฏภาพร่วมกับทีมงานผู้บริหารดิไอคอน ทางเพจพระเมธีวชิโรดมววชิระเมธีซึ่งมีผู้ติดตามกว่า หก ล้านคน ระบุว่านี่เป็นการไปเทศไปสอนตามปกติตามที่บริษัทจัดงานทำบุญประจำเดือน ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์อะไรที่มากไปกว่านั้น จึงขอแจ้งเพื่อทราบและเข้าใจตรงกัน และไม่นำไปตีความจนเลยเถิดจนเกินขอบเขต คนที่สองพี่ชัยเจ้าลานักธุรกิจชื่อดังเจ้าของเครือโรงแรม บี ทู โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงเอี่ยวปมดิไอคอนกรุ๊ปเพราะอยากช่วยเหลือคนเดือดร้อนให้มีความรู้หารายได้เพิ่ม ย้ำไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆ คนที่สามเบิ้ลปทุมราชลูกทุ่งคนดังโพสต์เฟซบุ๊กหลังมีคนนำภาพคู่บอสพอออกมาเผย โดยยอมรับรู้จักกับเจ้าของบริษัทนี้จริง และเคยเปิดบิลเรียนออนไลน์มาแล้ว แต่ไม่มีเวลาติดงานอื่นเลยไม่ได้ทำต่อ ส่วนภาพถ่ายคู่กันนั้นเคยไปบริษัทมาจริง แต่ยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับบริษัท คนที่สี่พี่เคปิยวัฒน์ที่มีภาพคู่บอสพอยอมรับเคยโดนจ้างไปสัมภาษณ์ผู้บริหารเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว โดยยอมรับว่าเคยโดนชวนให้ร่วมลงทุนแต่ตนไม่สนใจธุรกิจแบบนี้ เลยไม่ได้ร่วมลงทุนธุรกิจอะไร ส่วนค่าจ้างก็เป็นเงินค่าตัวตามปกติ และหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันอีกเลย คนที่ห้าหนุ่มออฟปองศักดิ์ที่มีภาพคู่บอสพอลโดยผู้จัดการส่วนตัวเผยว่าออฟไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวภาพที่เห็นเป็นการจ้างออฟไปร้องเพลง entertain ลูกค้าก็เท่านั้น คนที่หกพีพีกฤษฏ์ศิลปินนักแสดงชื่อดังออกมายืนยันตนเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์เท่านั้นและหมดสัญญากับบริษัทไปตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาพีพีชี้แจงว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในการร่วมถือหุ้นในการทำธุรกิจกับ ดิไอคอนกรุ๊ป พร้อมแสดงความห่วงใยไปถึงเหล่าแฟนๆของเขาและผู้ได้รับความเสียหายนอกจากนี้ต้นสังกัดของพีพียืนยันว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคนและแสดงความบริสุทธิ์ใจ คนที่เจ็ดปูมัณฑนาที่มีภาพร่วมเฟรมสี่บอสใหญ่ดิไอคอนกรุ๊ปขณะที่เพจอีซ้อขยี้ข่าวก็ระบุว่าเมื่อสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของปูมัณฑนาก็ทราบเรื่องว่าเบื้องต้นปูเป็นเพียงผู้เสียหายยืนยันรายละเอียดชี้แจงอีกทีอย่างไรก็ตามในคดีนี้ตำรวจจะเร่งตรวจสอบพยานหลักฐานจากผู้เสียหายที่อ้างว่าเข้ามาร่วมลงทุนกับดิไอคอนกรุ๊ปซึ่งยอดผู้เสียหายที่แจ้งความไปแล้วมีมากกว่าสามร้อยคนความเสียหายกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดล้านบาทแล้วแต่เชื่อว่ายอดความเสียหายนั้นน่าจะมากกว่านี้แน่นอน